โอ้โหสวยมา ไม่รู้สิ ตามมาเรื่อยๆ
โอ้ยทางฝุ่น
วันนี้เรามาดูที่ป่าที่เขากัน
โอ้ยเหินเลย เด็กแว้นเด็กแว้น โอ้ยข้างหน้าหักศอก
เดี๋ยวกันนะแป๊บนึง
โอ้ย คุณเดเบรกไอเบรกใส่หน้าไงเขากดพอดี
ตรงออกซ้าย
ก็เลยแหก
โอเค
โอ้ยสะกิดเลย
ตรงออกมาซ้าย ไปต่อ ไป
That's weird. I would have bet you'd enter the street racing family first. Too bad I was wrong. So is there a reason you haven't tried it yet?
<laughs> ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น พอยิง โชว์
I know, I know. You do what you want in the order that you want.
เรามาทำอะไรที่นี่ วะ
But get this.
ก็คุณนำ
If you do the off-road trial, you get a free vehicle to roam around in.
เออแท็กบอกแท็ก จะอัดคลิปไม่ใช่เหรอ
Cool, huh?
เราคนเดียวอะ เอาจริงดิ เอ๊ะ <laughs> อัดเลยใช่ปะ เรียวๆไง อุ้ยเนี่ยเขาจะจอดอย่างเงี้ย คนอื่นมันอะไร
จริงจังแล้วมามันจะมีทางอันนี้อยู่ ทางถนนนี่แหละจะออกขวาตรงไปข้างหน้าก่อน โค้งหักศอก
ยังอยู่ดี
ขับรถจี๊ป
โอ้ยตูดอะไร
ถึง5,000 เอ้ย500 กิโลเมตรละ
เรามาไกลขนาดนั้นเลย โอ้ย
เหมือนเราขับทางเดิมเลยวะใช่ไหม
เออคุณนะแถวเนี้ย
ใช่ มันเป็นทางใหม่ ทางที่เราขับ hypercar กันน่ะ hypercar ลงเขาอ่ะ เราขับขึ้นเขาแทน
สะกิดหมดนะตอนเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ยกล้อใส่ด้วย โอ้ยโอ้ย
นำเลยคุณแรกนำเลย เออแทรกแทรกแทรกไม่ให้แซงไม่ให้แซง
ดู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  ยกล้อยกล้อยกล้อ โอ้ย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 
นี่มัน
เออเด็กมันไม่ถูกใจสิ่งนี้
ตามคุณเลยคุณจะไปไหนผมก็ไปตอนนี้ โอเคคนตายแล้วหนึ่งคน
ดีปาดหน้า โอ้ย
เออหลุดไปเลยเหี้ย
คนที่สอง
แบบนึงขอเวลาขึ้นเขากัน รถรถดีมันขึ้นเขายากเลยใช่มันเยอะ
นี่นี่เทเทเทใส่ เทโค้งเข้าไปนี่ เทยกล้อใส่ โอ้ยไง
ไปเลยตามทันอยู่ถ้าคุณจอดรอ
โอ้ ยสะบัดโอ้ยสะบัดโอ้ย
ไม่ทันละ ถ้าไม่ชนอะไรตอนนี้คือทันอยู่ ไปเลย เดี๋ยวตามตามละ
ไป โอ้โหมันจัดอะ ไม่ได้ละเปลี่ยนรถดิฟไปกับเขาบ้างดีกว่า <laughs> เด็กแว้น ไหวแล้ว สตาร์ทรถอ่ะ เครื่องสตาร์ทไม่ติดรถเป็นไรอ่ะ
จอดรอไปแล้วกัน
เดี๋ยวว่าไปไปเลย
ไปขับชนเยอะอะ
กำลังวาร์ป ท่าดา <laughs>
เนี่ย ตรงไปข้างหน้าเลี้ยวขวา
เสียงรถผมเหมือนไอ้นี่เลยคนกรอกน้ำเลยคุณเด
ตรงไปข้างหน้าเลี้ยวขวาน่าจะทางดีอยู่นะ ไป
เด็กแว้นเด็กแว้น เด็กดิฟเด็กดิฟ
คือตอนนี้ผมจะขับช้าๆนะ
ผมเร่งนิดนึงมันก็พุ่งแล้วเว้ยคุณ
ล้อหลุดโค้งอะ
เอาแย่ นี
เฮ้ยพี่แต่ทำไมถึงกูชะลอรถเว้ยรถแม่งสวนกู
่ ฟันขโมย โอ้ย เวลขึ้นไวมากมันนั่งดิฟเด่น สวย
ดูดิ อ้อยเต็มเต็ม
แรงเกินแรงเกินแรงเกินรถแรงรถแรง รถมันแรงรถมันแรง รถแรงรถแรงรถแรง
อะไรอะไรของคุณวะ
รถมันแรง
เออชนกูอีกไอ้เหี้ยตัวแอนที่สุดสวยเลย ตายปะ
เออรถแรงรถแรง
หมดแล้วอะหมดทางนี้ละ
เอาไว้ตัดละ ผมก็ได้อยู่ตรงมีโค้ง ไอคอนอัพแล้ว วิญญาณนักดิฟไป นี่ไงนักดิฟไปแท็กเออ
ยิบออกสนาม
มันเล็กอะถนนเล็กอะ
<laughs> กูตัดปาดแม่
<laughs> ปาดหน้า
ไปเลยไปเลย
หนึ่ง โอ้ยเอาที่มา
เออ
ตีปานตี เป็นอะไรกับเสาไฟฟ้าเนี่ย นี่ไงตามข่าวไงไอ้ที่อะไรบนพูดดีกว่า เออเออนั่นแหละ รถยังกับเสียงเครื่องกอกกามากรอกกรอก นี่ดิตัดหน้าคุณดิ ดิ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  ดิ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  ไม่ไหวแล้ว แอก เอายิงใส่อะ
เกมเร็วเลย
มาดามกาสก้านี่มันมาดามกาสก้า
ยินดีต้อนรับสู่แคนาดา
ออติมัสนะ บอกอย่าฟัน ออติมัสอีกคัน โอ้ย ถนนมันแคบอ่ะ
ไปแล้ว <laughs> ไป เฮ้ย เรามาเจอที่น้ำแข็งแล้วตรงนี้แม่งดิฟที่รถที่ดิฟรถดีๆเลย
ไม่ใช่น้ำแข็งไอ้เกลือมันเกลือ
เหรอ
นาเกลือเออใช่ผมก็แท็กไอ้มาดิฟไอ้กันอยู่ไหนละ แดกด้วยทุกคันอ่ะ ทดลองหมดอ่ะ